งานนะคะสำหรับกิจกรรมในวันแรกกับการเปิดงานค่ะในช่วงเวลา 13:30 น.
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของนวัตกรรมต้องบอกเลยว่าต้องเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงถึงจะเป็นนวัตกรรมที่ดีนะคะ
ก็ขออนุญาตนะคะเชิญชวนคุณลูกค้าทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมนะคะกับการรับชมค่ะมินิแฟชั่นโชว์ค่ะซึ่งวันนี้เรามีศิลปินนะคะที่จะมาแสดงนะคะแฟชั่นโชว์กับเรานั่นก็คือคุณเป้
ดังนั้นก็จะพาคุณผู้ชมไปดูงาน CU Innovation and IP Expo 2025 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นนำชิ้นงานวิจัยนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมียาที่สามารถบำบัดมะเร็งจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามค่ะ
สาวยศยสิริโภคนะคะวง นะคะโซล่านั่นเอง
ศูนย์นวัตกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงาน CU Innovation and IP Expo 2025 นำเสนอผลงานที่ได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา จากคณาจารย์ นักวิจัย นิสิต นวัตกร และผู้ประกอบการ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แรงบันดาลใจ และการสร้างเครือข่ายระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคส่วนต่างๆ อันเป็นกลไกสำคัญขับเคลื่อนจากผลงานวิชาการสู่การใช้ประโยชน์จริง
วันนี้อีกบทบาทหนึ่งนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่เราคิดว่าเราไม่ได้ทำนวัตกรรมนะครับเพื่อการศึกษาแต่นวัตกรรมวันนี้นะครับก้าวสู่ระดับโลกงั้นแปลว่านะครับนวัตกรของเรานะครับที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยนะครับก็คือได้ผลิตนวัตกรรมนะครับก้าวสู่ ระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าระดับโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่เราตอกย้ำอยู่เสมอนะครับว่านวัตกรรมที่ดีนะครับนวัตกรต้องมาก่อนนวัตกรรมเสมอ บทบาทของการสร้างคนผลิตคนให้กลายเป็นนวัตกรนะครับที่มีผลงานมีคุณภาพ และวันนี้นะครับนวัตกรรมของเราได้ก้าวสู่ระดับโลก ดังนั้นนะครับนะงานจัดงานในวันนี้ CU Innovation นะครับและ IP Expo คือการ Expo คือ Exhibition นะครับคือการประกาศกล้องนะครับว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีนวัตกรรมนะครับที่สร้างชื่อเสียงเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะสรรสร้างนะครับหานะครับนะมูลค่าทางเศรษฐกิจเข้าสู่ประเทศครับ
งาน CU Innovation and IP Expo 2025 นับเป็นงานกระตุ้นให้คนไทยหันมาเห็นความสำคัญถึงงานวิจัยระดับโลก ขณะเดียวกันยังมีเป้าหมายให้นักลงทุน ผู้ประกอบการได้เห็นศักยภาพของไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เชื่อมั่นว่าทำได้ เป็นเวทีของการหาพันธมิตรร่วมกันทำงาน นอกจากนี้ยังได้สิทธิพิเศษอื่น ๆ และยังได้ร่วมมือต่อยอดกับทีมวิจัยจุฬาอีกด้วย